การบินไทยเตรียมเสนอแผนที่อาจกระตุ้นการโต้แย้งการเช่าเครื่องบินใหม่ แปดถึงสิบ ลำในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม บริษัทการบินไทยจำกัด มหาชน ต้องการเช่าเครื่องบิน แปดถึงสิบ ลำในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้เพื่อเติมเต็มสำหรับเครื่องบินที่ถูกปลดระวางออกจากบริการการบินไทย ต้องการเช่าเครื่องบิน เพื่อสนับสนุนกลยุทธ์การขายตั๋วแบบ network และการสร้างฐานะให้กับประเทศไทยให้เป็นฮับการบิน นายชัย เอี่ยมสิริ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทย กล่าวว่าบริษัทกำลังจัดหาเครื่องบินเช่า แปดถึงสิบ ลำ เพื่อเปลี่ยนแทน เก้า เครื่องบินที่ถูกปลดระวางก่อนหน้านี้บริษัทได้เจรจากับผู้ให้เช่าเครื่องบินเพื่อจัดหา บี เจ็ด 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 ถึง สามศูนย์ศูนย์ อี สาม ลำ และ บี เจ็ด แปด เจ็ด หก ลำ แต่การเจรจานี้ยังไม่สำเร็จเนื่องจากมีสายการบินอื่นเจรจากับผู้ให้เช่าเครื่องบินก่อนแล้ว แม้ว่าการเจรจาก่อนหน้าไม่สำเร็จแต่การบินไทยก็ต้องเร่งการจัดหาเครื่องบินเช่าใหม่เพราะต้องการเติมเต็มสำหรับเครื่องบินที่ถูกปลดระวาง ดังนั้นบริษัทกำลังเตรียมเสนอแผนการเช่าเครื่องบิน แปดถึงสิบ ลำในกระแสประชุมคณะกรรมการ บอร์ด ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้การเช่านี้จะเป็นการเช่าระยะสั้นประมาณ หก ปีและคาดว่าจะใช้เวลาอีกประมาณ หก เดือน หรือจนถึงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในการรับมอบเครื่องบินเช่านี้ นายชัยกล่าวว่าการเจรจาก่อนหน้าที่ยังไม่สำเร็จก็มีสายการบินอื่นเจรจากับผู้ให้เช่าเครื่องบินและปิดดีลไปก่อน ทำให้การบินไทยต้องเร่งการจัดหาเช่าเครื่องบินใหม่เพื่อเติมเต็มสำหรับเครื่องบินที่ถูกปลดระวางการเสนอในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้จะเป็นการเช่าเครื่องบินลำตัวกว้าง เพื่อให้บริการเส้นทางระยะไกลเช่นเดิม แต่ทว่าถ้าการบินไทยไม่สามารถเช่าเครื่องบินลำตัวกว้างได้จะส่งผลให้เกิดความไม่สมดุลระหว่างเครื่องบินลำตัวแคบและลำตัวกว้าง เพราะขณะนี้การบินไทยกำลังรับมอบเครื่องบินลำตัวแคบรุ่น เอ สาม สอง หนึ่ง นีโอ จำนวน สิบเจ็ด ลำหากไม่มีเครื่องบินลำตัวกว้างเพิ่มเติม จะส่งผลกระทบต่อกลยุทธ์การขายตั๋วแบบ network และการสร้างฐานะฮับการบินของประเทศไทย แต่นี่คือจุดที่การโต้แย้งอาจเกิดขึ้น การเช่าเครื่องบินใหม่นี้อาจเป็นการลงทุนใหญ่ และมีความเสี่ยงที่การบินไทย อาจไม่สามารถรับมอบเครื่องบินเช่าได้ตามเวลาที่กำหนดจะเกิดผลกระทบอย่างไรกับการบินไทย และแผนการของพวกเขา คุณคิดว่าการเช่าเครื่องบินใหม่นี้เป็นการลงทุนที่เหมาะสมหรือไม่ อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น